ฟังด่วนนิโคลัส มิเคลสันลั่นชัดยังไม่สนมาไทยลีกขณะที่ทีมชาติไทยอิชิอิมุ่งเป้าหวดโอมานต่อเพื่อเข้ารอบเอเชียนคัพส่วนศุภชัยใจกำลังมั่นตอนนี้มั่นใจสุดๆเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันโอ้โหต้องบอกว่ายังคงอยู่ในช่วงโมเมนตัมที่ดีนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเอาชนะคีร์กิสถานไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับเก็บสามแต้มในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเกมต่อไปจะเจอกับทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ สามทุ่มครึ่ง ถ้าทีมชาติไทยเก็บคะแนนได้ถ้ามีหนึ่งแต้มโอกาสเข้ารอบต่อไปสดใสจริงๆนะครับตอนนี้โมเมนตัมแล้วก็บรรยากาศในทีมชาติไทยเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงที่ดีมากแล้วก็อิชิตอนนี้กำลังเตรียมทีมอย่างเข้มข้นเพื่อจะเจอกับโอมานนะครับแต่ไปพูดถึงนี่กันหน่อยคุณผู้ชมหนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มดีอย่างมากนะครับในเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับคีร์กิสถานก็คือนิโคลัสมิเคลสันใช่ไหมครับคุณผู้ชมมิเคลสันเนี่ยโอ้โห คลาสฟุตบอลเขาเนี่ยยุโรปชัดๆตัวตัวกล้าไปแล้วก็เจอคู่ต่อสู้มาลากใส่ก็สามารถ สกัดได้ มิเคลสันช่วงที่ผ่านมาถ้าใครได้ตามข่าวดูเหมือนว่าจะมีทีมจากไทยลีกเนี่ย ให้ความสนใจ และอยากดึงตัวมิเคลสันมาเล่นไทยลีกโอ้โหข่าวนี้ออกมาทำเอาแฟนบอลตกใจเพราะเชื่อว่าแฟนบอลทั้งหมดก็อยากเห็นมิเคลสันยกระดับตัวเองไปให้ได้ไกลมากกว่านี้ ไปมากกว่าลีกเดนมาร์กไปเล่นในลีกดังๆของยุโรปเพราะเชื่อมั่นว่าศักยภาพของมิเคลสันเนี่ย ได้อยู่แล้วแต่เรื่องของตลาดซื้อขายมันก็ไม่แน่นอนใช่ไหมครับคุณผู้ชม แต่ล่าสุดเนี่ยเป็นเพจของพี่ One Man Show by โกสินทร์เขาออกมาอัปเดตอนาคตของนิโคลัสมิเคลสัน ถึงเรื่องที่ว่าเฮ้ยมันมีทีมจากไทยลีกเนี่ยอยากจะดึงมิเคลสันไปร่วมทัพ พี่ One Man Show by โกสินทร์ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเขามีตัวแทนจากสโมสรหนึ่งในไทยลีกอ่ะก็พูดคุย ถึงความเป็นไปได้ที่อยากจะดึงตัวมิเคลสันจากโอบิโอเดนเซ่มาเล่นไทยลีกแต่ปรากฏว่า นิโคลัส มิเกลสันเนี่ยตอบกลับไปเขาบอกว่าตอนนี้ ยังไม่ได้มีความคิดที่จะมาเล่นไทยลีกเพราะต้องการค้าแข้งในยุโรปในระดับสูงที่ขึ้นต่อไปอีกนะครับอ่าก็เป็นข่าวดีนะมิเคลสัน ยืนยันว่าเขาอยากจะไปให้ได้ไกลมากกว่านี้เชียร์สุดใจครับอยากให้มิเคลสันอย่าเพิ่งกลับมาไทยลีกเลยไปในลีกสูงๆกว่านี้เพราะเห็นเขาแล้วเนี่ย ผมเชื่อเขาพัฒนาไปได้มากกว่านี้และอย่างที่บอกยิ่งถ้าเขาไปอยู่ลีกระดับสูงเท่าไหร่เนี่ย เขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นและจะทำให้ทีมชาติไทยของเราแข็งแกร่งตามครับเพราะวันนี้มิเคลสันก็เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับนี่ก็เป็นข่าวของมิเคลสันที่ต้องซุยนำมาอัปเดตคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ One Man Show by โกสิทธิ์ด้วยนะครับที่เขาแบบสายลูกครึ่งประมาณนี้นะสายแบบติดตามข่าวพวกลูกครึ่งเอออ่ะนี่ก็เป็นประมาณนี้จากนั้นอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับก็ยังคงฝึกซ้อม อย่างต่อเนื่องนะหลังจบแมตช์ที่เจอคีร์กิสเนี่ยปรากฏว่านอกจากศุภชัยใจเด็ดจะติดทีมยอดเยี่ยมของ เอ เอฟ ซี ใช่ไหมล่าสุดก็มีปฏิวัติคำใหม่นะครับ ก็ได้รับเลือกให้เป็น สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยม ของเอเชียนคัพเกมแรกนะจากการจัดของโซฟาสกอร์ก็เป็นเว็บไซต์ประเมินและวิเคราะห์ผลงานของฟุตบอลแต่ละนัดก็จัดปฏิวัติ เป็นประตูยอดเยี่ยมของเอเชียนคัพเกมแรกเลยเล่นดีจริงครับปฏิวัติคำไหมเจ้าตัวปลื้มใจมากๆนะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่พาทีมชาติไทยชนะพร้อมกับโอ้โหออกบอลได้แม่นมาก และที่สำคัญคือเก็บคลีนชีทได้ด้วยปฏิวัติบอกโอ้โหปลื้มมากที่เก็บคลีนชีทเกมแรกในนามทีมชาติไทยได้หลังจากนี้จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องจะยกระดับตัวเองเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ได้ยาวๆสำหรับผมปฏิวัติคำไหมตอนนี้ เป็นมือหนึ่งของทีมชาติไทยแล้วนะครับด้วยรูปร่างการออกบอล การตัดบอลเขาเหมาะสมที่สุดในตอนนี้และอายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนี้กำลังดีเลยนะครับก็ใช้งานได้อีกยาวสำหรับปฏิวัติคำไหมขณะที่การฝึกซ้อมมื้อล่าสุดที่กาตาร์เนี่ยอิชิอินะครับแบ่งนักเตะเป็นสองชุดชุดที่เล่นเกมเจอคีร์กิสและชนะเนี่ยก็ให้ฟื้นฟูร่างกายส่วนอีกชุดที่ไม่ได้ลงเล่นเนี่ยพวกตัวสำรองอิชิอิจัดหนักซ้อมเข้มรักษาความฟิตเลยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีมีการพูดคุยกับนักเตะถึงแนวทางการเล่นในเกมเจอกับโอมานต่อไปเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเจอกับโอมานในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมวันอาทิตย์นี้ วันนี้วันที่ สิบแปด และก็เหลือเวลาอีกประมาณ สองสาม วันเองนะครับอิชิก็ได้พูดคุยกับนักเตะให้กำลังใจนักเตะรวมถึงเอาข้อมูลของโอมานที่เล่นเกมแรกที่เจอซาอุเนี่ยมาให้นักเตะได้ดูนะครับซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีส่วนเรื่องของนักเตะบาดเจ็บเป็นข่าวดีคือตอนนี้ไม่มีใครบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับศุภชัยใจเด็ดก็ไม่ได้เจ็บ ส่วนพิรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยที่หลายคนเป็นห่วงเพราะเกมแรกเล่นดีแต่เจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่งเนี่ย อัปเดตล่าสุดพีรดลไม่ได้เป็นอะไรมากเดี๋ยวก็จะกลับมาซ้อมได้เต็มที่และพร้อมจะเป็นตัวเลือกในแดนกลางนัดเจอโอมานนะครับอ่ะก็เป็นข่าวอัปเดตของทีมชาติไทยก็ฝึกซ้อมล่าสุดนี้บรรยากาศในแคมป์ดีมากนะครับพอบอลชนะปุ๊บนักเตะหลายๆคนก็มีสีหน้าแววตารอยยิ้มมากขึ้นตัว อี จี เองก็ก็ผ่อนคลายมากขึ้นแต่สุดท้ายเราก็ยังคงต้องทำการบ้านหนักต่อไปครับคุณผู้ชมเพราะเกมต่อไปเจอโอมานเนี่ยผมพูดเลยมันยากกว่าเจอคีร์กีซมากๆโอมานนัดเจอซาอุเล่นดีนะและทีมจากตะวันออกกลางพวกเนี้ยค่อนข้างเขี้ยวเราจะเสียบอลง่ายเราจะปล่อยให้คู่ต่อสู้มีพื้นที่จบสกอร์ไม่ได้เพราะพวกนี้จบคมแต่ผมเชื่อว่าอีชิและนักเตะไทยคงรู้แล้วก็อยากให้สานต่อความมั่นใจ โชว์ผลงานที่ดีนั้นเจอโอมานถ้าเกิดชนะหรือเสมอโอมานได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบสดใสถ้าชนะได้อีกเนี่ยบอกเลยบอลไทยจะกระแสพีคสุดๆเลยครับคุณผู้ชมก็หวังอย่างนั้นนะ ด้านศุภชัยใจเด็ดโอ้โหหลังจากเจ้าอาร์มยิงประตูได้สองประตูติดทีมยอดเยี่ยมของเอเชียนคัพเกมแรกนะครับลุ้นดาวซันโวศุภชัยเปิดใจเขาบอกว่า เป็นผลงานของทีมที่ดีทีมชาติไทยตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วว่าจะเก็บสามแต้มเพื่อเป็นการต่อยอดในเกมต่อไปเพราะเราไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นแค่สามแมตช์แล้วกลับบ้าน บรรยากาศในทีมตอนนี้ดีมากๆตั้งแต่มาถึงกาตาร์จนถึงตอนนี้ทุกคนพยายามสื่อสารและพูดคุยกัน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอิชิอิต้องการอะไรเราต้องทำการบ้านกับเขายังไงบ้างให้เกิดผลงานดีที่สุดก็เป็นความมั่นใจของทีมและทำผลงานได้ดีตามที่เราสเกาคู่แข่งเอาไว้สองประตูที่ทำได้ก็ดีใจและขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันเล่นรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชที่ช่วยเหลือกันมันเลยทำให้ผลงานออกมาดีมากๆเรื่องแฮตทริกตอนแรกก็มีแอบคิดแต่ก็เสียดายเพราะมีโอกาสในจังหวะเข้าฮอตแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมีสิ่งสำคัญกว่าคือผลงานของทีมนะครับ ศุภชัยใจเด็ดกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าในเกมที่ผ่านมาโค้ชได้กำชับหลังจากขึ้นนำบอกว่าเราอย่ารับต่ำเกินไปเพราะรายละเอียดของตอนนาทีสามสิบเราเริ่มถอยต่ำลงมาโค้ชเลยไล่ให้ยืนสูงมากขึ้น และรอจังหวะที่เขาผิดพลาดและเล่นตามสไตล์ที่ถนัดข้อผิดพลาดยังมีรายละเอียดที่เราต้องกลับมาทำงานหนักเช่นเรื่องจังหวะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เพราะเกมต่อไปมันจะเข้มข้นมากกว่านี้และคู่ต่อสู้จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแน่นอนเราต้องรับมือและเล่นเกมของเราให้ได้และอยากชนะเพื่อจะเข้ารอบต่อไปเออ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตว่าอาร์มโตขึ้นนะคือบทสัมภาษณ์คุณผู้ชม ปกติศุภชัยใจเด็ดจะเป็นคนสัมภาษณ์ที่ไม่ได้สัมภาษณ์ยาวมากๆ ใช่ป่ะจะเป็นคนสัมภาษณ์แบบปานกลางปานกลางแต่ตั้งแต่ศุภชัย เล่นเอเชียนคัพถูกคาดหวังให้เป็นศูนย์หน้าตัวความหวังทีมชาติไทยเอ้ยบทสัมภาษณ์ของอาร์มพูดยาวขึ้นและพูดแบบดีมากขึ้นเลยอ่ะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเออเห็นไหมว่า อาร์มศุภชัยพัฒนาโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับทีมชาติไทยเจอโอมาน ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ครับคุณผู้ชม สามทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี และ T Sport เซเว่น อย่าลืมให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันนะครับหวังว่าเราจะมีผลงานที่ดีในเกมนี้นะ ถ้าชนะได้บอกเลยกระแสพีคมากๆแต่เราต้องมีสมาธิและห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Channel ต้องซุยและที่สำคัญนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยมุ่งสู่ สองแสน sub ไปด้วยกันฝากคุณผู้ชมด้วยไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ